สวัสดีครับ ผมโนเกียนะครับผม ทศวรน้องซับใหญ่เลขที่14ห้อง6/3นะครับผม วันนี้จะมา อธิบายเรื่องความหมายของสถิติและข้อมูลนะครับผม สถิติศาสตร์คืออะไร หมายถึงวิชาที่ว่าด้วยการเก็บรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล และสรุปผลจากข้อมูลที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำมาตอบคำถามและอธิบายปรากฏการณ์หรือประเด็นที่สนใจนะครับ มาครับผมคำสำคัญในสถิติศาสตร์นะครับผมคำแรกนะครับผม ประชากร ประชากรคืออะไรไหนนี่ประชากร หรือภาษาอังกฤษ population นะครับผมหมายถึงกลุ่มของหน่วยทั้งหมดในเรื่องที่เราจะศึกษานะครับผม หน่วยในทางนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนสัตว์หรือสิ่งของก็ได้นะครับผม ต่อไปครับตัวอย่างนี่ sample กลุ่มย่อยของประชากรนะครับที่ถูกเลือกมาเป็นตัวแทนของประชากรนะครับผมโดยทั่วไปเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ตัวอย่างในการสรุปผลเกี่ยวกับลักษณะของประชากรที่สนใจนะครับผม แค่บางส่วนเท่านั้นนะครับ ต่อไปครับ variable ครับตัวแปร หมายถึงลักษณะบางประการของประชากร หรือตัวอย่างที่สนใจจะศึกษานะครับผม ข้อมูลครับต่อไปข้อมูล data นะครับผม หมายถึงข้อความจริงที่เกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับผมที่สามารถใช้ในการสรุปผลในเรื่องที่สนใจศึกษานะครับผมอาจจะเป็นได้ทั้งตัวเลขหรือไม่ใช่ตัวเลขก็ได้นะครับผม ไปครับ parameter หมายถึงค่าวัดที่แสดงลักษณะของประชากรนะครับผม ซึ่งเป็นค่าคงตัวที่คำนวณหรือประมวลผลมาจากข้อมูลของประชากรทั้งหมดนะครับผม ไปครับค่าสถิติ statistic นะครับผมเป็นค่าคงตัวที่พิจารณาจากข้อมูลของตัวอย่างนะครับผมโดยวัตถุประสงค์เนี่ยครับผมเพื่ออธิบายลักษณะของตัวอย่างนั้น หรือเพื่อประมาณค่าของพารามิเตอร์ แล้วนำไปใช้ในการอธิบายลักษณะของประชากรนั่นเองนะครับผมไปนะครับผมจะมีพี่คนต่อไปนะครับผมมาอธิบายตัวอย่างให้น้องๆดูนะครับผม เป็นยังไงไปดูกันครับ ไปเลย
เอาละครับมาถึงจากการสำรวจนักเรียนระดับมัธยมศึกษานะครับของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ โดยสุ่มตัวอย่างจากนักเรียนห้องละ2คนนะครับ จากนักเรียนนะครับ30ห้องนะครับ โดยมีนักเรียนห้องละ50คนนะครับ พบว่าค่าความสูงเฉลี่ยของนักเรียนทั้งหมดนะครับ เท่ากับ163นะครับเซนติเมตรนะครับ ความสูงเฉลี่ยตัวอย่างเท่ากับ 161.5 เซนติเมตรนะครับ จำนวนประชากรของการสำรวจนี้นะครับ คือนักเรียนนะครับ30ห้องนะครับ แต่ละห้องนะครับ มีนักเรียนห้องละ50คนนะครับ ใช่ครับ ก็เขียน นักเรียน30ห้อง ห้องละ50คน นะครับ ตัวอย่างที่2นะครับ ของการสำรวจนะครับ ตัวอย่างของการสำรวจนะครับ คือสุ่มนักเรียนนะครับ ตัวอย่าง2คนนะครับ จาก30ห้องนะครับ สุ่ม ตัวอย่าง2คน จาก30ห้อง ครับ และตัวแปรสำคัญของการสำรวจนี้นะครับคือความสูงเฉลี่ยนะครับ ความ สูง เฉลี่ย นี่ครับ ข้อมูลของการสำรวจนี้นะครับคืออะไรนะครับข้อมูลของการสำรวจนี้นะครับคือครับ พบว่าความสูงเฉลี่ยของนักเรียนทั้งหมดนะครับเท่ากับ163เซนนะครับ แล้วก็ ความสูงเฉลี่ยของตัวอย่างนะครับคือ 161.5 เซนนะครับ พารามิเตอร์ของผลสำรวจนี้นะครับคือความสูงเฉลี่ยของนักเรียนทั้งหมดนะครับคือ163เซนนะครับ ค่าสถิติสรุปนะครับค่าสถิติของผลสำรวจนี้นะครับก็คือ 161.5 เซนนะครับ นะครับเสร็จไปแล้วนะครับข้อหนึ่งนะครับ จะเป็นเพื่อนผมทำต่อนะครับใช่ครับแบบฝึกหัดที่2นะครับ
ข้อ2นะครับจากการสำรวจเกี่ยวกับเงินออมในแต่ละเดือนของนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับในจังหวัดหนึ่งเนี่ยโดยสุ่มตัวอย่างนักเรียนมาทั้งหมด 3,000 คนครับเพราะว่านักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายเนี่ยมีเงินออมเฉลี่ยอยู่ที่เดือนละ700 บาทครับ ประชากรของการสำรวจนี้นะครับก็คือ เงินออมนะครับเงินออมในแต่ละเดือนที่เราต้องการจะหานั่นเอง เงินออมของนักเรียนจังหวัดหนึ่งนะครับ ส่วนตัวอย่างนะครับก็คือนักเรียน 3,000 คนที่สุ่มมานั่นเองครับ เป็นนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายที่สุ่มมาทั้งหมด 3,000 คนครับ นักเรียน 3,000 คน ส่วนตัวแปรของการสำรวจนี้ก็คือเงินออมนะครับที่เราต้องการจะหานะครับ ส่วนข้อมูลของการสำรวจนี้นะครับก็คือ700ซึ่งเป็น เงินออมเฉลี่ยของนักเรียนในจังหวัดนี้นะครับอยู่ที่700 บาทนะครับ ส่วนพารามิเตอร์ก็คือมีค่า700 บาทเท่ากันนะครับ ส่วนค่าสถิติของการสำรวจเนี่ยเราไม่สามารถหาได้นะครับเพราะว่าเราไม่มีตัวอย่างในการหานะครับ ก็จะเป็นไม่มีเนาะ จบแล้วครับข้อ2ก็อยู่ที่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวข้อต่อไปมาฝากกับเพื่อนผมทำต่อนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา ทำข้อ3ต่อจากเพื่อนของผมนะครับก็คือ จากผลสำรวจการเรียนของนักเรียน ระดับมัธยมศึกษาชั้นปีที่6ของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับโดยสุ่มตัวอย่างจากนักเรียนห้องละ5คนครับจากนักเรียนทั้งหมด8ห้องนะครับ ห้องละ40คนพบว่าผลการเรียนเฉลี่ยคณิตศาสตร์ของนักเรียนทั้งหมดเนี่ยเท่ากับ 3.35 นะครับและผลการเรียนเฉลี่ยวิชาคณิตศาสตร์ของตัวอย่างนะครับเท่ากับ 3.25 ครับจงเติมเครื่องหมายถูกต้องและเครื่องหมาย ผิดหน้าคำตอบที่ไม่ถูกต้องนะครับ ก็คือ 3.1 ข้อแรกนะครับ ประชากรคือจำนวน 40 คนของห้องเรียนห้องใดห้องหนึ่งที่สำรวจนะครับ ซึ่งนั่นไม่ใช่ครับนั่นคือประชากรนะครับคือการสำรวจผลการเรียนของนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับซึ่ง 3.1 เป็นคำตอบที่ผิดครับดังนั้นเราจึงกาผิด ต่อไปก็เป็น 3.2 นะครับ ตัวอย่างคือนักเรียนที่ถูกสุ่มจำนวน 40 คนนะครับ จากโจทย์เขานะครับก็คือ สุ่มตัวอย่างจากนักเรียน5ห้องละ5นะครับจากนักเรียนทั้งหมด8ห้อง ก็5คูณ8นะครับ ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับเพราะนักเรียนที่ถูกสุ่มมาก็คือ40คนครับ ต่อไปก็คือ 3.3 นะครับค่าสถิติคือผลการเรียนเฉลี่ยวิชาคณิตศาสตร์ของตัวอย่างที่สุ่มมาเท่ากับ 3.25 นะครับ ก็ โจทย์ก็บอกนะครับว่าผลการเรียนเฉลี่ย ผลชั้นค่าสถิติเนี่ยก็คือผลการเรียนเฉลี่ยของตัวอย่างนะครับก็คือผลการเรียนเฉลี่ยวิชาคณิต เท่ากับ 3.25 ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ ต่อไปข้อ 3.4 นะครับพารามิเตอร์คือผลการเรียนเฉลี่ยวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนทั้งหมดเท่ากับ 3.35 นะครับ จากโจทย์ก็จะพบว่า ผลการเรียนเฉลี่ย วิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนทั้งหมดนะครับเท่ากับ 3.35 ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องอีกแล้วครับ ต่อไปก็พบกับการสอนของเพื่อนผมในเรื่องต่อไปนะครับ
สวัสดีครับผมจะมาสอนเรื่องประเภทของข้อมูลนะครับ 1.3 ประเภทของข้อมูลนะครับ ข้อมูลที่จะมา ใช้ศึกษาสามารถแบ่งได้หลายประเภทที่สำคัญมีดังนี้ครับ 1.3.1 นะครับการแบ่งประเภทของข้อมูลครับ ตามแหล่งที่มาของข้อมูลการแบ่งประเภทของข้อมูลตามแหล่งที่มาของข้อมูลเป็นการแบ่งประเภทของ ข้อมูลโดยคำนึงว่า ผู้ใช้ข้อมูลเป็นผู้ เก็บข้อมูลเอง หรือ เป็นข้อมูลที่บุคคลหรือหน่วยงานอื่น เป็นผู้จัดเก็บแล้วผู้ใช้เพียงนำมาใช้ครับ จึงแบ่งได้ออกเป็น2ประเภทนะครับ ดังนี้ ข้อแรกนะครับ ปฐมภูมิครับ คือข้อมูลที่ผู้ใช้ดำเนินการเก็บรวบรวมจากเจ้าของข้อมูลหรือต้นกำเนิดของข้อมูลโดยตรงครับ ข้อ2นะครับ ข้อมูลทุติยภูมิครับ คือข้อมูลที่ ผู้ใช้ไม่ได้ดำเนินการเก็บรวบรวมจากเจ้าของ ข้อมูลหรือต้นกำเนิดของข้อมูลโดยตรง แต่ใช้ข้อมูลที่บุคคลหรือหน่วยงานอื่น เก็บรวบรวมมาครับ 1.3.2 นะครับ การแบ่งประเภทของข้อมูลตามระยะเวลาที่เก็บครับ การแบ่งประเภทของข้อมูลตามระยะเวลาที่เก็บ เป็นการแบ่งประเภทของข้อมูลโดยพิจารณาจากช่วงเวลาที่มีข้อมูลเกิดขึ้น และมีการเก็บ โดยแบ่งประเภทของข้อมูลออกเป็น อนุกรมเวลาและข้อมูลตัดขวางครับ ข้อมูล อนุกรมเวลานะครับ คือ ชุดข้อมูลที่เกิดขึ้นและจัดเก็บตามลำดับเวลาต่อเนื่องกันไปตลอดช่วงหนึ่งครับ และข้อมูลตัดขวางครับ คือ ข้อมูลที่บอกสถานะ หรือสภาพของสิ่งที่น่าสนใจนะจุดหนึ่งของเวลาครับ 1.3.3 นะครับ การแบ่งประเภทของข้อมูลตามลักษณะของข้อมูลครับ การแบ่งประเภทของข้อมูลตามลักษณะของข้อมูลเป็นการแบ่งประเภท ของข้อมูลโดยพิจารณา ว่าข้อมูลนั้นแสดงถึงปริมาณของสิ่งหนึ่งหรือไม่ โดยแบ่งออก ได้เป็นข้อมูลเชิงประมาณและข้อมูลเชิงคุณภาพครับ ข้อมูลเชิงประมาณนะครับ คือข้อมูลที่ได้จากการวัด หรือการนับค่าโดยแสดงเป็นตัวเลขหรือปริมาณที่สามารถนำไปบวกลบคูณหาร และเปรียบเทียบกันครับ ข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับคือข้อมูลที่แสดงลักษณะประเภทสมบัติในเชิงคุณภาพและอื่นๆ ที่สามารถวัดค่าเป็นตัวเลขที่นำมาบวกลบคูณหรือหารกันได้ครับ นะครับ ก็จะมาพบกับเพื่อนที่มาทำตัวอย่างที่1นะครับ สวัสดีครับ
วันนี้ผมมาทำแบบฝึกหัดครับ ครับ ตัวอย่างที่หนึ่งครับเขาบอกว่าจงพิจารณาว่าข้อมูลจากสถานการณ์ต่อไปนี้ครับเป็นข้อมูลปฐมภูมิหรือทุติยภูมิครับเริ่มข้อหนึ่งเลย ข้อหนึ่งครับชูใจครับ ดาวน์โหลดข้อมูลความคิดเห็นเกี่ยวกับการใช้บริการของ e-banking นะครับ ของผู้ที่เข้ามาตอบแบบสอบถามนะครับที่ตนเองสร้าง ครับ ข้อหนึ่งครับเขาจะตอบว่าเป็นข้อมูลปฐมภูมินะครับเพราะว่า เป็นข้อมูลที่ ชูใจเนี่ยสร้างเองแล้วเก็บรวบรวมเองครับ ต่อไปครับข้อ2ครับ ปิติครับดาวน์โหลดข้อมูล ราคาหุ้นจากเว็บไซต์ นะครับ ข้อนี้ครับเป็น ข้อมูลทุติยภูมิครับ เพราะว่านะครับปิติเนี่ยไปดาวน์โหลดข้อมูลของจากแหล่งอื่นมา มันเลยเป็นข้อมูลทุติยภูมิครับ ต่อไปข้อ3ครับ มานีครับโทรศัพท์สอบถามความคิดเห็นจากเพื่อนๆครับเกี่ยวกับกิจกรรมกีฬาสีของโรงเรียน ข้อนี้ครับข้อนี้จะตอบว่า ข้อมูลปฐมภูมินะครับ เพราะว่า มานีเนี่ยครับไป รวบรวมข้อมูลมาเองครับ ต่อไปข้อ4ครับ วิทยาครับจดบันทึกการทดลองวิทยาศาสตร์ในห้องปฏิบัติของโรงเรียน ข้อนี้ตอบว่าง่ายๆนะครับข้อมูลปฐมภูมิครับ เพราะว่าวิทยาครับเขาเก็บรวบรวมข้อมูลเอง ครับง่ายมากครับต่อไปครับตัวอย่างที่2อย่างที่2ครับอันนี้เป็นจงพิจารณาข้อมูลต่อไปนี้ครับเป็นว่าเป็นข้อมูลอนุกรมหรือข้อมูลตัดขวางครับ เรื่องข้อแรกครับ ข้อแรกเขาบอกว่าจำนวนประชากรประเทศไทยนะครับณวันที่15พฤษภาคมพ.ศ. 2568ครับ ข้อนี้ครับจะตอบว่าเป็น ข้อมูลตัดขวางนะครับ แป๊บนะครับ เพราะว่า เพราะว่าเขาบอกครับตั้งแต่ วันที่15พฤษภา คือเขาเก็บ แบบมานานมากแล้วครับมันเลยเป็นข้อมูลตัดขวาง ต่อไปครับข้อ2รายงานผลการศึกษาของนักเรียนเมื่อสิ้นภาคเรียนครับ ข้อนี้ครับจะตอบว่า เป็นข้อมูลตัดขวางนะครับ เพราะอะไรครับ มี keyword สำคัญอยู่ครับ นี่ครับทุกคนเห็นนี่ไหมครับ นี่ ครับเมื่อสิ้นภาคเรียนครับ เพราะว่าเขาบอกว่า เขาแบบเหมือนเก็บรวบรวมแบบตั้งแต่ ต้นจนจบแล้วครับ ซึ่งเขาไม่ได้บอกแบบเวลาชัดเจนครับมันเลยเป็นข้อมูลตัดขวาง ต่อไปครับข้อ3ยอดขายสินค้ารายเดือนตั้งแต่เดือนมกราคมพ.ศ. 2567 ถึงธันวา 2568 ครับ ข้อนี้ครับตอบว่าอะไรครับ เป็น ข้อมูลอนุกรมนะครับ นี่ข้อมูลอนุกรมครับ เพราะว่านะครับเขา มีเวลาบอกที่แบบชัดเจนครับมีต้นจนจบ ต่อไปข้อ4นะครับ ความสูงของนักเรียนชั้น ปีที่6ไม่ <laughs> ความสูงของ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6ห้อง1ครับ เมื่อเปิดภาคเรียนที่1ข้อมูลชุดนี้ครับ ตอบว่าเป็นข้อมูลตัดขวางครับ ครับ เพราะว่าคือ นี่ครับเขาบอกว่าความสูงของนักเรียน ชั้นปีที่6ห้อง1ครับเมื่อเปิดภาคเรียนที่1แสดงว่าเขาแบบ ยังไงอะบอกแบบตั้งแต่ต้นเลยอะ ไปข้อ5ครับ คณะยอดนิยมที่เด็กไทยเลือกเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาในชั้นปีที่3เอ๊ยช่วง3ปีที่ผ่านมา ข้อนี้ครับจะตอบว่าเป็นอนุกรมเวลานะครับ เฮ้ยอันนึง เขียนผิดแป๊บนะครับแป๊บนะครับ เพราะว่าคือ เขาบอกว่าที่3ปีที่ผ่านมาเนี่ย คือแบบ เป็นคณะแบบที่ยอดนิยมที่สุดอะ ใช่ครับ ต่อไปครับตัวอย่างที่3จงพิจารณาข้อมูลต่อไปนี้ครับว่าเป็นข้อมูลเชิงปริมาณหรือข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับ ข้อแรกครับ คะแนนสอบ คณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับ ข้อนี้ครับง่ายเหมือนกันครับ ข้อนี้ตอบว่าเป็นข้อมูลเชิงปริมาณนะครับ เพราะอะไรครับเพราะมันเป็น ตัวเลขที่แบบไม่มีหน่วยครับ เอ๊ยตัวเลขที่มีหน่วยพูดผิดครับพูดผิด ต่อไปข้อ2ครับ จำนวนผู้โดยสารที่ใช้รถประจำทางในแต่ละวันครับ ข้อนี้ครับ ข้อนี้ตอบเป็น เหมือนข้อ1เลยครับเชิงปริมาณข้อนี้คล้ายๆข้อ1เลยครับ ไปครับข้อ3หมายเลขทะเบียนรถยนต์ นั่งส่วนบุคคลครับ ข้อนี้ครับตอบว่า เป็นข้อมูล เชิงคุณภาพนะครับ อ่า ใช่ครับเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับเพราะว่าแบบ เลขทะเบียนรถของส่วนบุคคลเนี่ย แป๊บนะครับ มีคนโทรมาแป๊บนึง อ๋อมากลับแล้วครับ อ่ะมาดูข้อ3ครับที่ทุกคนงงกันอยู่ อ่ะ เขาบอกว่าหมายเลขทะเบียนรถนะครับ ของที่นั่งส่วนบุคคลเนี่ย ทำไมมันเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพนะเพราะว่าแบบ มันเป็นเลขที่แบบไม่มีหน่วยครับ แล้วมันเปรียบเทียบไม่ได้ ไปนะครับ เป็น ข้อ4ครับรหัสไปรษณีย์นะครับในกรุงเทพมหานคร ข้อนี้ครับตอบว่า เช็ดเหงื่อ ร้อนร้อนช่วงนี้ร้อน อ่ะ ข้อนี้ครับมันเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับ อืม อ่า ข้อนี้ก็ไม่มีอะไรยากครับคล้ายๆข้อ3นะครับ ต่อไปครับข้อ5ครับราคาข้าวสาร ต่อกิโลกรัมนะครับ ข้อนี้ครับ ตอบง่ายๆเลยครับเป็นข้อมูลเชิงปริมาณครับ อ่า เพราะว่าแบบ ไอ้ราคาข้าวสารนะครับต่อกิโลกรัมเนี่ยมันแบบเหมือนเป็นเลขที่มีหน่วยครับ ต่อไปข้อ6นะครับเขาบอกว่า เลขประจำตัวประชาชนครับของพนักงานในบริษัทแห่งหนึ่งครับ
เลข
โอ้โฮข้อนี้โคตรง่ายครับ ตอบง่ายๆนะครับข้อนี้ตอบว่าเชิงคุณภาพนะครับ
10 ข้อแล้วพอ
อาๆอาครับ เดี๋ยวครับผมทำแค่10ข้อพอนะครับ นะข้อนี้ง่ายเหมือนกันครับโคตรง่ายเลยครับ มันเป็นข้อมูลที่มันไม่มีเลขมีหน่วยครับ ใช่ครับต่อไปเลย ต่อไปครับ ข้อ7นะครับบ้านเลขที่ของนักเรียน ในโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ ข้อนี้จะตอบว่า ข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับเพราะอะไร ก่อนนะครับขอเขียนก่อน ครับกลับมาแล้ว อ่า ครับ ต่อไปข้อ8เลยครับข้อ7ง่ายอยู่แล้วทุกคนรู้ ข้อ8เขาบอกว่ารายได้ของสมาชิกในครอบครัวหนึ่งครับ ข้อนี้ก็ง่ายเหมือนกันครับ
ไม่ง่าย
ง่ายเช่นกันครับ ข้อนี้ตอบว่าข้อมูล เชิงปริมาณนะครับ ใช่ครับข้อมูลเชิงปริมาณนะ
ยุ่งยุ่งอุ้ยหลุดหลุดหลุดเลย
แล้วต่อ ไปครับข้อ9นะครับ เขาบอกว่าสถานะการป่วยเป็นโรคหัวใจของคนไทยนะครับ ข้อนี้มี keyword นิดนึง
ทำไงวะ
ข้อนี้งงนิดนึงครับ
ทำไงวะ
ข้อนี้ตอบว่า
อันนี้คนใหญ่อะ
ข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับ
อันนี้คนใหญ่
เดี๋ยวกูลองไปทดสอบ
คือตอนนี้ ข้อมูลเชิงคุณภาพของไอ้เหี้ยนี่ไม่ได้ยินหรอกได้ยินแต่ขนไอ้เหี้ยนี่
เพราะว่านะครับนี่ครับทุกคนลองสังเกตตรงนี้ดูครับ
ขนหมอยเรามาบอกกันด้วย
เดี๋ยวแม่ก็
สถานะการป่วยครับ
ทำใหม่ดู
คือ
ตัดใหม่
เขาบอกครับ มันเป็นแค่แบบสถานะการป่วยครับเขาไม่ได้บอกแบบ
เดี๋ยวได้อะไรคิดว่า
ชัดเจนอะไรขนาดนั้นครับ
แก้มันไม่เสร็จเลย
ข้อต่อไปนะครับข้อ10ครับข้อสุดท้ายแล้วผมเหนื่อยแล้ว ครับโจทย์บอกว่า ความพึงพอใจของผู้บริโภคที่มีต่อร้านค้าแห่งหนึ่งนะครับ ข้อนี้ก็เป็นข้อมูลเชิงคุณภาพเหมือนกันครับ ข้อนี้ครับคล้ายๆข้อ9นะครับทุกคนลองดูตรงนี้ดูครับนี่ความพึงพอใจครับนี่ ครับ จบแค่นี้ครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อันนี้ผมมาทำตัวอย่างที่1ตัวอย่างที่2ตัวอย่างที่3เลยครับ ทั้งหน้า นะครับโจทย์ครับก็ถามว่า เอาใหม่ดิ